ที่ มา ที่
ให้
เอ
ทุกคนสวัสดีค่ะไหนน้องนะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะนายดิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
ค่ะ
วันนี้เบลก็จะมารีวิวผลไม้กวนที่เบลเอามาประกาศขายนะทุกคนเป็นผลไม้กวนที่อร่อย สีเขียวนี่ก็จะเป็นรสชาติออกหวานๆหน่อยเธออ่านไปอ่านมาตอนแรกเบลก็ไม่รู้ว่ามันเป็นผลไม้ของอะไรเนาะก็คือดูหน้าซองแล้วดูไปดูมาเออกินไปกินมาแล้วแบบเออมันเหมือนมะม่วงเลยนะแต่มันไม่เหมือนมะม่วงบ้านเราน่าจะเป็นมะม่วงที่มาจากปากีสถานนั่นแหละที่ทุกคนที่ที่เห็นเบลไปซื้อเป็นกิโลข้างทางที่เอามีเขาเอารถมาขายมะม่วงเหี่ยวๆนั่นแหละเออเป็นมะม่วงของปากีสถานเขาก็เอามากวนใช่ไหมแล้วก็เอามาบรรจุซองแบบนี้เป็นผลไม้กวนเป็นสีเขียวๆเอารสชาติไม่หวานหวานๆจะไม่เปรี้ยวเลยแล้วก็จะมีถุงสีดำนะทุกคนสีดำที่มีเบลประกาศลงไปหลายๆคนก็จะเห็นว่ามีสีดำแล้วก็ถุงสีชมพูสีดำน่ะก็จะเป็นแอปริคอตที่มันเป็นผลไม้ของประเทศอิหร่านนะก็จะมีแบบช่วงฤดูร้อนนี่ก็จะเป็นผลไม้สีเหลืองๆที่มันสุกเยอะๆใช่ไหมเขาก็จะเอามากวนแล้วก็เอามาตากแห้งเงี้ยทำเองก็ได้แล้วก็มีขายเหมือนขนมเลยที่เนี่ยเบลก็ชอบซื้อให้ลูกกินเป็นประจำเลยนะทุกคนก็อร่อยดีแต่ว่ามะม่วงก็คือเลิศเลิศอยู่นะก็เลิศถ้าเป็นมะม่วงบ้านเรามันก็จะหอมๆใช่ไหมมันก็จะมีกลิ่นมะม่วงหอมๆใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มะม่วงบ้านปากีสถานเขาไม่ค่อยหอมเท่าไหร่แต่ว่ารสชาติก็หวานนั่นแหละทุกคนอร่อยดีนะ คือใครสนใจอยากลองชิมก็ทักไลน์เบลก็ทิ้งช่องทางการติดต่อให้ที่เบลโพสต์ไปนั่นแหละทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน <laughs> เบลมากๆเลยนะทุกคนเนี่ยถุงสีดำก็จะเป็นอของผลไม้อิหร่านนะทุกคนมีก็มีทั้งถุงถุงสีชมพูสีชมพูอ่ะถุงสีชมพูไปซื้อกินประจำเพราะว่าซื้อให้ลูกกินมันจะรสชาติออกเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานนิดๆใครชอบแบบนี้ใครไม่ชอบกินหวานนะอยากจะบอกเลยผลไม้กวนหรือว่าของที่ประเทศอิหร่านนะถ้าเป็นผลไม้กวนหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยใส่น้ำตาลเขาจะเอาดึงความหวานของผลไม้มาเลยถ้าใส่น้ำตาลก็จะใส่ไม่เยอะเพราะว่ามันเปลืองคนที่นี่เขาประหยัดมากเลยนะทุกคนประหยัดแห้งจ้าจะมาใส่น้ำตรงน้ำตาลนี่ไม่ถ้าใส่น้ำตาลนี่ก็คือเป็นขนมหวานเท่านั้นเป็นพวกเค้กพวกขนมหวานที่เขาทำแต่ว่าถ้าเป็นผลไม้กวนเนี่ยโอ้ยิ่งแม่ย่าเบลทำนะทุกคนนี่น้ำตาลแทบจะบ่ใส่ใส่นี่ยิบมือเดียวว่ามันใส่เกียร์จ้าแกใส่แค่นั้น แกก็บอกว่าเดี๋ยวเราก็จะดึงความหวานมาออกจากผลไม้เนี่ย เวลากวนออกมาแล้วตากออกมาแล้วเนี่ยมันจะให้รสชาติของผลไม้ไปเลย ถ้าลูกไหนหวานก็จะหวาน แล้วผลไม้ที่อิหร่านนะอยากจะบอกเลยทุกคนมันไม่ค่อยหวาน มันถ้าอันหวานนะก็มีแต่มันมีไม่ค่อยเยอะ ถ้าเป็นส้มอย่างงี้ก็ส้มส้ม สมว่ามันน้ำส้มสายชูมันบักนาว แต่ว่าอันหวานก็มีนะ ถ้าเราเจอลูกหวานๆเนี่ยโอ้พระเจ้าอวยพรโชคดีมากค่ะ แต่ว่าถ้าเราเจออันไหนที่มันเปรี้ยวๆเนี่ยก็คือเออนั่นแหละ ก็วิตามินซี หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ กินเข้าไปเลยจ้า ไม่มีเป็นไข้จ้า แต่ว่าลูกเราก็คือเป็นไข้บ่อยมาก เพราะว่าไม่ค่อยกิน กินบ้างไม่กินบ้างเนาะแต่ว่าเบลติดใจมะม่วงกวนมากเลยนะทุกคน เบลจะไปเลาะอีกอยู่ เบลจะไปหาเลาะตามห้างสรรพสินค้าอยู่ทุกคนมันมีจะมีอะไรแบบเด็ดๆมาขายอีกนะ เบลก็ไปเลาะดูว่าเออมันมีอะไรเอามาขาย ก็จะเอามาฝากพี่ๆทุกคนให้ได้ดูว่าเอออันนี้มันอร่อยจริง เบลก็ซื้อมาชิมอยู่นะทุกคน ซื้อมาชิมแล้วก็นี่อร่อยมะม่วงนี่อร่อยมันหวาน เพราะว่าเบลเป็นคนชอบกินหวาน ไอ้เปรี้ยวๆก็อร่อย ถ้าใครชอบกินเปรี้ยวๆนะก็เลิศอยู่นะทุกคน บอกเลยไม่มีน้ำตาล ใครแบบรักสุขภาพสายรักสุขภาพมาเลยจ้า มาอยู่อิหร่านเลยค่ะ ใครรักสุขภาพมาอยู่อิหร่านค่ะ น้ำตาลในกับข้าวแทบจะไม่มีใส่ค่ะ เขาบ่ใส่จ้า เขาใส่เกลือผงขมิ้น พริกไทย ซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นแค่นั้น หรือว่าในซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นมันจะมีน้ำตาลไม่หรอกที่อิหร่านเป็นไปไม่ได้ เพราะมะเขือเทศเข้มข้นมันก็ออกเปรี้ยวนะทุกคน ถ้าจะใส่ก็ใส่ที่ ซอสมะเขือเทศซะมากกว่าเบลว่านะ แต่ว่าถ้ามะเขือเทศแบบข้นๆเนี่ยรสชาติจะออกเปรี้ยวเปรี้ยวเลยแหละทุกคน ใครที่รักสายสุขภาพนี่ย้ายมาอยู่อิหร่านเลยจ้า ง่ายสัมมโนครัวขายเฮี้ยนขายสั้นมาเลยจ้า มาซื้อบ้านอยู่อิหร่าน <laughs> มาซื้อบ้านข้างๆกันก็ได้ มา say hello กันทุกวันก็ได้นี่เป็นอพาร์ตเมนต์อยู่ง่ายอยู่สบายนะจ๊ะบอกเลย <laughs> นี่ชวนเพื่อนมาไกลบ้านไกลเมืองนะมามากินส้มตำเป็นเพื่อนกันไงทุกคนมันดีอยู่นะนี่เป็นอพาร์ตมงอพาร์ตเมนต์แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ say hello กันทุกวันไง <laughs> จะได้เห็นหน้ากันตลอดเลยนะทุกคน วันนี้ช่วงเย็นนะทุกคนเบลไปซื้อของมาใช่ไหมเบลก็ได้ผักได้ไก่ได้เนื้อมาเยอะแยะมากมาย ทั้งไปซื้อพวกขนมพวกอะไรมาอ่ามาเตรียมไว้ด้วยเนาะแล้วคราวนี้เบลก็เลยมาล้างจงล้างจานล้างของอะไรเก็บเข้าตู้ให้มันเรียบร้อยแบบเอ่อหั่นไก่เงี้ยเข้าตู้เย็นเข้าช่องฟรีซให้มันเรียบร้อยกว่าจะเสร็จก็มืดก็ค่ำนะทุกคน ก็นี่แหละก็ล้างจงล้างจานอะไรไปวันนี้เบลนึกอยากกินอ่าแกงส้มปลาทูใส่มะละกอเป็นแกงส้มแบบ ของภาคใต้อะทุกคนมันจะรสชาติออกเปรี้ยวๆหน่อยอืมนี่แหละเราก็ว่าจะไปหาแม่ใช่ไหมเราก็จะแบบจะรื้อฟื้นความทรงจำซะหน่อยว่าเราชอบกินแกงส้มมากทุกคนแกงส้มอ่ะสีเหลืองอ่ะสีเหลืองๆมันก็จะเป็นสีรสชาติออกเปรี้ยวๆของภาคใต้นะอร่อยนะเบลไม่มีพริกแกงของภาคใต้แต่ว่าเบลมีพริกแกงที่ว่าเบลเอามาพริกแกงแดงนั่นแหละเบลก็จะมาตำใส่กับกะปิอือมันก็จะเลิศอยู่นะเบลว่ากินกินกะปินี่ก็สิทวนไปอ้อมบ้านเลยนะ <laughs> กินกะปิก็คงจะฟุ้งไปเต็มบ้านเลยนะทุกคนแต่ว่าเราอยากกินไงเราก็จะตำมันแบบนี้เลยจ้า ก็ไม่รู้อ่ะไม่เคยทำด้วยซ้ำเบลไม่เคยทำเลยอาหารใต้นะเบลเคยทำอ่าแกงไตปลาเคยทำอยู่ครั้งหนึ่งก็มาทำที่อิหร่านด้วยครั้งที่สองส่วนมากก็จะซื้อกินทุกคนไปซื้ออยู่ภาคใต้เนาะมันก็จะมีร้านเออร้านขายข้าวแกงมันก็จะมีอาหารใต้เต็มเลยเราเลือกกินได้เลยเราจะกินอะไรนั่นแหละเบลก็กินทุกวันบางทีก็กินไข่พะโล้บ้างบางทีก็ไก่ผัดขิงนะอยู่ทำงานที่ภูเก็ตนะทุกคนตื่นเช้ามาต้องแวะเข้าไปร้านขายข้าวแกงก่อนข้าวกล่องก็ตักใส่กล่องมากินที่ทำงานนั่นแหละ อร่อยมากแล้วชอบโอ้ยเป็นคนกินกินทั้งกระแซบจ้ากินแล้วก็อ้วนหนีพี่มัน <laughs> ย่ำไปแล่งก็ไปออกกำลังกายที่ผับที่เทคยาเต้นโอ้ยทุกคนเบลไปผับทุกวันเลยนะตอนที่เบลอยู่ภูเก็ตอะเบลไปทุกวันเลยเบลเลิกงานประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยตีสามตีสี่เบลก็แวะไปเขาหนุ่นเขาปิดตีห้านู่นเห็นไหมเราก็แวะไปจ้าไปออกกำลังกายสักนิดนึงแล้วผับที่ภูเก็ตนะมันมันชื่อว่าผับไทเกอร์ใช่ไหมตรงนั้นแหละผับนั้นแหละที่แบบว่าเบลไปเป็นประจำแล้วไปกับเพื่อนเป็นประจำเลยแล้วคนอาหรับนะทุกคนคนอาหรับเขาจะชอบไปเที่ยวผับนะเขาจะเปิดเพลงอาหรับเนี่ยแล้วเขาจะชอบโปรยเงินทุกคนแบงค์ยี่สิบนั่นนะโอ้ยบางวันน่ะโชคดีเบลได้เป็นพัน <laughs> ตรงไหนที่เขาโปรยเนี่ยเราก็ไปยืนแอคท่าเต้นอยู่นั่นน่ะไม่ได้ไปแบบว่าไปผู้ชงผู้ชายอะไรนะเราก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นหน้าตาเราก็ไม่ได้แบบไม่ได้ดีขนาดนั้นหุ่นเราก็ไม่ได้เสียเนาะเราก็ไปอาศัยว่าเออไปเก็บกันละพึกจ้า <laughs> เขาก็โปรยเงินมามันโปรยท่านงานบวชพระจ้าเวลาที่เขาดีใจหรือว่าเพลงที่เขาชอบใช่ไหมเวลาที่เขาชอบอย่างเงี้ยเขาก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็จะโปรยเงินเงี้ยโอ้ยคนก็จะแบบกูเข้าไปเอาอย่างเงี้ยแต่มันก็สนุกดีนะแล้วมันก็ได้เงินด้วยนะทุกคนเราไปทำงานแล้วอ่ะเราก็ได้เงินต่างหากที่ทำงานใช่ไหมพอเราไปเที่ยวนะทุกคนเราก็ไปเก็บเงินด้วยเบลไปทุกวันเลยโอ้ยเบลได้ทุกวันเลยไม่แคร์ด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นมันจะยังไงแต่ว่าเราไปเราก็ไปเต้นด้วยไปสนุกด้วยออกกำลังกายด้วยเผื่อฟุกๆได้อืมมีมีผู้ชายมาสะกิดเราด้วยบางทีอย่างนี้ก็มีแต่ว่านานๆทีแหละสำหรับเบลนะแต่ว่าส่วนมากเบลก็จะไปเก็บเงินซะมากกว่า <laughs> ไม่งกเท่าไหร่เลยเราก็ไปเก็บเนาะแบ่งยี่สิบเก็บไปเก็บมาได้เป็นพันอยู่เด้อเบียร์ขวดหนึ่งน่ะขวดตั้งเป็นสองสามร้อยหนูอยู่ในผับเนาะข้างนอกสี่ห้าสิบบาทใช่ไหมแต่ว่าข้างในน่ะมันมันก็ค่าเพลงค่าไฟเขาเนาะทุกคนอืมแล้วก็จ่ายไปขวดเดียวน่ะกินทั้งคืนจ้า <laughs> ทำกับข้าวอยู่ก็มืดก็ค่ำเนาะก็เปิดหน้าต่างออกมาทุกคนเอ้ยน้องแมวมันคลอดลูกแล้วจ้าทุกคนเห็นไหมมันมีลูกตัวสีดำแล้วก็สีขาวสองตัวมีทั้งคุณยายมาด้วยแล้วก็น้องชายน่าจะเป็นน้องชายแล้วก็คุณแม่นั่นนะมากันหอบขยกขยงมากินข้าวนะทุกคนเบลก็ไม่เห็นมันมานานแล้วแต่ว่าวันวันสองวันที่เราไปไปซื้อของนะเบลก็เห็นว่าน้องอ่ะ พาลูกนอนอยู่ใต้ตึกอีกตึกหนึ่งน่าจะเป็นเขาให้อาหารตรงนั้นแหละนะก็เลยไปอยู่กับเขาไม่มาอยู่กับเราไงทุกคนเราก็มองหาแต่ไม่แต่ไม่มาหาเราวันนี้สงสัยคนให้อาหารเขาไม่อยู่มั้งก็เลยวิ่งมาทางนี้ ก็เลยเบลก็เลยเอาหัวปลาให้แล้วก็มีเบลทอดไก่ให้ให้ลูกกินเนาะเบลก็เอาไก่ทอดให้กินด้วยทุกคนแกงส้ม คือมันสุกแล้วแล้วก็ใส่ปลาทูเข้าไปป๊า ดแซ่บแห้งจ้าโอ้ยอร่อยมากเปรี้ยวๆนิดๆเค็มๆหน่อยๆจ้าทุกคนนี่เป็นไงน่ากินไหมล่ะคนทำก็น่ากินนะบอกเลย <laughs> ดูค่ะเกงซะก่อนจ้าเบลทำนู่นทำนี่ใช่ไหมแล้วก็ทอดไก่ทอดอะไรให้ให้ทุกคนในครอบครัวกินเรียบร้อยแล้วแล้วเบลก็เลยมานั่งกินของตัวเองเบลของตัวเองมันยังไม่สุกเบลก็เลยมานั่งกินทีหลังเพื่อนนะแต่ว่าเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อิ่มกันหมดแล้วอิ่มก็นั่งดูทีวีก็เล่นไปตามอัธยาศัยเนาะแต่ว่าเราก็คือมากินข้าวทีหลังเพราะว่าของเรายังไม่สุกเราก็เลยนั่งกินข้าวคนเดียวทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งเนาะทุกคนเบลก็จะรีบกินข้าวเพราะว่าจะพาเด็กๆเข้าไปอาบน้ำล้างหน้าเปล่งฝันปูที่นอนแล้วก็นอนนะทุกคนก็คือสามทุ่มสี่ทุ่มเบลก็ไม่อยากให้ลูกนอนดึกไงเพราะว่าถ้านอนดึกดึกอ่ะมันจะติดนิสัยแล้วเด็กๆก็จะงอแงอันนานี่ก็จะงอแงมากเบลก็จะรีบกินข้าวแล้วก็พาเด็กๆเข้าไปเข้านอนนะทุกคนมันเป็นกิจวัตรประจำวันของเบลเลยนะตั้งแต่มีน้องอดินตั้งแต่มีลูกยิ่งมีอันนาเข้าไปด้วยนะทุกคนแรกๆคลอดน้องอนานี่ปรับเวลานอนตัวเองไม่ได้ตานี่เป็นหมีแพนด้าเลยค่ะแบบไม่ได้นอนเลยนอนวันละ สองสาม ชั่วโมงแต่ว่าพอลูกโตขึ้นเริ่มแบบมีพัฒนาการมากขึ้นสามเดือนหกเดือนเนี่ยเริ่มโอเคเริ่มอยู่ตัวเริ่มแบบปรับเวลาตัวเองได้แล้วได้กินข้าวเป็นเวลาแต่ว่าก็ยังยังเหมือนเดิมนะทุกคนถ้าวันไหนที่มันแบบ เบลยุ่งมากๆอย่างเงี้ยเบลก็จะทำกับข้าวให้ทุกคนในบ้านกินก่อนแล้วเราก็กินทีหลังเพราะว่าเบลไม่ เบลไม่ชอบกินอาหารอิหร่านบางทีกินได้นะแต่ว่าหลังๆมาก็คือเราอยากกินอาหารไทยเรานึกอยากกินอาหารไทยอ่ะทุกคนแล้วก็จะทำก็รอกินอาหารไทยจนกว่ามันจะสุกอ่ะเพราะว่าอาหารบ้านเราน่ะทำแป๊บเดียวมันก็ได้กินไงแต่ว่าอาหารอิหร่านนะทุกคนเอ้ยต้องทำตั้งแต่เช้าตอนเย็นบางบางอย่างนะตอนเย็นถึงจะได้กินมันถึงจะเข้าน้ำเข้าเนื้อถ้ามันแบบทำแป๊บแป๊บเดียวนะมันเหมือนไม่สุกมันไม่อร่อยอาหารบ้านเขาคือต้องใช้เวลานานในการแบบ ทำมากๆแล้วเปลืองแก๊สสุดๆถ้าเป็นแก๊สที่เหมือนบ้านเรานะเป็นแก๊สเป็นถังปิกนิกนะบอกเลยว่า ถ้าอยู่อิหร่านนี่ค่าครองชีพคงสูงปรี๊ดเลยแหละถึงแบบถึงบ้านยักษ์เลยแหละเบลว่านะแต่ว่าที่นี่เขาผลิตแก๊สหรือนู่นนี่นั่นเองท่อตรงมาจากใต้ดินเงี้ยตัดเป็นเดือนเป็นเดือนไปมันราคาไม่ค่อยสูงมากเขาก็เลยทำกับข้าวใช้เวลาได้นานบางคนนี่เปิดแก๊สไว้ทั้งวันอย่างนี้ก็มีนะทุกคนเปิดเบาๆตุ๋นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สุกอย่างเงี้ยก็มีนะเขาก็เปิดอย่างนี้ก็มีนะทุกคนบางคนน่ะเขาก็จะทำเนิบๆช้าๆใจเย็นๆอยู่ในห้องครัวทั้งวันรอเวลาให้สามีกลับมาบ้านจะได้กินพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเนิบๆช้าๆแต่สำหรับเราไม่ค่ะ <laughs> สำหรับเราก็คือผัดกะเพราเนี่ยก็คือสองนาทีได้กินค่ะ จะมาช้าอะไรก่อนช้าไม่ได้ค่ะโอ้ยเวลาหิวมานี่ว่ามันว่ามันสิงโตค่ะ คุบได้คุบค่ะ หิวแห้งไม่ไหวค่ะ นี่เหมือนเบลทำอาหารใต้เหมือนกันนะทุกคนนี่เบลก็ต้มแบบต้มให้น้ำแบบให้ผักมันสุกนะจักเปื่อยเปื่อยไม่เปื่อยไม่รู้ค่ะรู้แต่ว่ามันนิ่มกินได้แล้วกินเลยค่ะ ดีไม่กินดิบด้วย <laughs> รีบกินข้าวเสร็จก็มาปูที่นงที่นอนให้เด็กๆนะทุกคนก็คือบ้านโอ้ยหกแห้งลูกก็คือไม่รู้เอาอะไรมาปูเอามาปูเล่นแบบเล่นเป็นแบบซ่อนผ้าห่มกันนะทุกคนแล้วก็แบบหยอกกันใส่ผ้าห่มนะอดินกับอนาก็เอาผ้าห่มเอาที่นอนมาปูเยอะๆแล้วทีนี้ก็เล่นกันอยู่สองคนน่ะพี่กับน้อง วันนี้เบลก็จะมาปูนอนหน้าทีวีกันนะทุกคนเนี่ยนอนกับอีแม่น้อยนี่แหละ <laughs> นอนน้ำมันนี่แหละทุกมือดาขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภา <laughs> นอนหน้าทีวีมันโปร่งโล่งสบายอ่ะทุกคนมันนอนสบายก่อนไม่อุดอู้เหมือนนอนอยู่ในห้องเนาะเบลก็พาเด็กๆไปอาบน้ำเรียบร้อยนะปูที่นงที่นอนไว้รอแล้วเราก็ไปอาบน้ำตัวเองวันนี้ไม่สระผมนะจ๊ะก็คือเมื่อวานเบลสระไปแล้วไม่สระทุกวันทุกคนอุ้ยมันผมมันยาวเนาะก็มัดไว้เอารวบๆไว้เอาทาคงทาครีมโบกครีมแล้วก็ไปนอนจ้ะเบลทำแบบนี้ทุกวันเลยนะทุกคนหน้า ก็คือเบลก็จะทาครีมตลอดครีมเนี่ยเบลซื้อที่อิหร่านนี่แหละ มันเป็นครีมที่มาจากฝรั่งเศสเขาบอกทาแล้วถ้าเราทาเยอะมันจะเหนียวเหนอะหนะ <laughs> ถ้าแบบหน้าร้อนก็แบบทาเยอะไม่ได้นะต้องทานิดๆหน่อยๆนะทุกคนก็ต้องทาแบบว่าเออให้มันแบบฉ่ำๆแล้วเราก็ไปนอน ถ้าหน้าหนาวนี่โอเคก็ทาเยอะๆไปเลยให้มันฉ่ำๆมันจะได้ไม่แห้ง แล้วทาออกมาแล้วหน้าเราก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะฉ่ำๆเลย ถามว่าดีไหมมันก็พอกันตายอะนะถามว่าเอาดีแบบ counter brand ไหมมันก็ไม่ใช่ทุกคน มันก็คือแบบสำหรับเบลเบลเบลเอามาจากเพื่อนนะครีมเนี่ย เพราะว่าเพื่อนน่ะ แม่ย่าเขาใช้เบลก็เลยไปถามเขาว่าเออใช้ครีมอะไรเงี้ยเขาก็เลยส่งรูปมาให้ดูเบลก็เลยลองใช้เนี่ยเบลใช้อยู่ประมาณ สองสาม ปีได้แล้วนะครีมตัวเนี้ยหมดมา สามสี่ หลอดแล้วหลอดหนึ่งก็หลายบาท ซื้อตอนแรกนะร้อยห้าสิบตอนนี้ขึ้นมา สามร้อย สี่ร้อย แล้วจ้ะโอ้ยแพงมากค่ะตัวเนี่ยต่อไปถ้าเบลมันหมดนะเดือนมันใช้ได้เดือนสองเดือนเลยแล้วทุกคนเบลใช้เบลใช้แค่ก่อนนอนกลางวันเบลทาแค่ครีมกันแดดตอนเช้าไม่ได้ทาทุกคนเบลทาแค่ก่อนนอนทำไมไม่ทาตอนเช้ารู้ไหมรู้สึกว่ามันเปลืองค่ะ <laughs> เราก็จะไปหาครีมอันอื่นมาใช้อยู่ว่าเออถ้าแบบก่อนนอนทาอะไรมันดีไงทุกคนก่อนนอนเนี่ยถ้าทาก่อนนอนตื่นขึ้นมาหน้ามันก็จะนิ่มๆเลยนะดีดีเลิศมากทุกคน
วันนี้ก็ขอฝากคลิปไปเพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะราตรีสวัสดิ์ฝันดี good night นะจ๊ะทุกคนสวัสดีค่ะ